งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ รอบนี้นะคะเอาใจคน รักมีดพับนะคะ ก็ถามหากันมาพอสมควรนะคะ และเข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับรอบนี้นะคะ มีมีดพับมาให้ 3 แบบ 3 สไตล์ด้วยกันนะคะ ก็เรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ ว่ามีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะ มีแบรนด์ไหนเข้ามาบ้างนะคะ กับแบรนด์นี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเห็นเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ กับ MTech ตัวนี้นะคะ เข้ามาบ่อยเข้ามาหลายรอบพอสมควร แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆท่านพอสมควรเลยนะคะ กับ MTech ตัวนี้นะคะ เรามาดู รูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาเขารอบๆกันดีกว่านะคะ ด้ามเขาตรงตำแหน่งนี้นะคะ เป็น rubber แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้นะคะ มีดพับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือสามารถเปิดได้ทั้งคนถนัดซ้ายและคนถนัดขวานะคะ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะ ดีดปึ้งมันก็ออกแล้วนะคะ ให้เชือกสานร้อยมาให้ตรงหางมีดสวยๆแบบนี้นะคะ ร้อยมีหัวกะโหลกมาให้ด้วยนะคะ ร้อยถักเชือกมาอย่างสวยงามนะคะ จับถนัดกำลังดีเลยค่ะ เหมาะกับมือมากนะคะ พับแล้วนะคะก็จะอยู่ที่เพียงแค่ 4 นิ้วเท่านั้นเองนะคะ เวลากางออกนะคะก็ง่ายนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ จะจับตรงนี้ดีดก็ได้ หรือจะดันปุ่มตรงนี้ออกก็ได้นะคะ แต่สำหรับแอดมินนะคะ ก็ถนัดแบบนี้ค่ะ ดีดแค่นี้นะคะ มาดูใบของเขานะคะ นี่ค่ะ โลโก้ MTech USA ตัวนี้นะคะ สวยๆนะคะ พิเศษไปกว่านั้นก็คือนะคะ เขามีทั้ง serrated ที่เป็นใบหยักนะคะ ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้หลากหลายเพิ่มขึ้นนะคะ และก็มีใบเรียบมาให้นะคะ ข้อดีของ serrated เนี่ยค่ะ สามารถที่จะตัดเชือก ตัดเถาวัลย์ตัดสาย belt หรืออะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะได้ดีและรวดเร็วกว่าใบธรรมดานะคะ เขาก็ใส่มาให้ด้วยนะคะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เขาก็จะเขียน USA Design นะคะ แล้วก็ USMC by USMC นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เขาก็ทำมาให้เราเป็นคลิปหนีบกระเป๋าหรือหนีบเสื้อนะคะ แต่ที่ลง detail ไปตรงสวยกว่านั้นอีกก็คือ ปั๊มคำว่า USMC มาให้เราด้วยนะคะ กับด้ามที่เป็น rubber จับ ถนัดสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โฟกัสกันชัดๆนะคะ กับมีดพับของ MTech นะคะ เวลาเก็บมีดนะคะ ก็เพียงแค่ดันตรงนี้ออกมานะคะ ใบของเขาก็ทำมาจากสแตนเลสเนี่ยค่ะ สวยๆค่ะ พับแล้วก็จะเหลือเพียงแค่นี้นะคะ จับ และบางคนก็ดีดตรงนี้ออกนะคะ แต่มินไม่ถนัดนะคะ ขอดีดอย่างนี้แล้วกัน นี่ เก็บมีดก็ดันตรงนี้ กันล็อกมาให้นะคะ นี่คือ M-Tech นะคะ กล่องนี้ที่เราเคยคุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็น M-Tech เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆนะคะ กล่องเขาก็นี่เลยค่ะ M-Tech USA นะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มีดพับ ด้าม มีคลิปนะคะ ดีเทล ให้เห็นกล้องชัดๆเลยวันนี้นะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ พกพาสะดวกนะคะ นี่ค่ะ 3 นิ้วพับมาแล้วเหลือแค่ 3-4 นิ้วนะคะ ใบเขา อันนี้เป็นใบหัวตัดนะคะ ใบเรียบ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ถนัดทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาเลยนะคะ ตรงนี้เป็นคลิปล็อกสำหรับล็อกใส่กระเป๋ากางเกง ใส่เสื้อกั๊กหรืออะไรแบบนี้นะคะ ดีไซน์มีดตรงตำแหน่งด้ามเขาจะเป็น เหมือนประกบแบบนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเบา น้ำหนักเบากว่ารุ่นเมื่อกี้หน่อยนะคะ ค่ะ ฟังก์ชันมีดพับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ดูที่ดีไซน์ที่แต่ละคนชอบนะคะ แบบที่แต่ละคนชอบนะคะ กับตรงนี้นะคะ MT 378 Stainless Steel USA Design นะคะ นี่ค่ะ โอเค เห็นกันชัดๆนะคะ ด้ามเขาคลิปล็อก นี่นะคะ กับ M-Tech รุ่นนี้นะคะ สวยๆแบบนี้พกพาง่ายนะคะ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายค่ะ รอบนี้เดี๋ยวลงราคาไว้ให้นะคะ ราคาอยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ กับถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เลยค่ะ นะ Tag Force ใช่ไหม เขาอ่านว่า Tag Force ใช่ไหม เป็นมีด Tactical นะคะ เป็นมีดพับสไตล์ Tactical นะคะ เพราะว่าที่บอกว่าเป็น Tactical เนี่ยคือ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละตำแหน่งแล้วกันนะคะ ด้ามเขานะคะ ดีไซน์ทำเป็น liner แบบนี้นะคะ จับก็จะให้ความที่แบบว่า คือ มันกระชับเนาะ มันไม่ลื่นถ้ามันเป็น liner แบบนี้นะคะ เนี่ย ด้ามมีดเขาก็ดีไซน์มาแบบนี้นะคะ ตำแหน่งนี้พิเศษก็คือใช้ทุบกระจกนะคะ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เนี่ยทุบกระจกนิรภัยหรืออะไรแบบนี้นะคะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ ก็ตัดเชือก ตัดเบลต์ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะที่เป็นตะขอเนี่ยค่ะ นี่ยังไง โอ้ยสวยจังเลยเนี่ย อันนี้ก็ชอบนะ นี่นะคะ และใบมีดเขานะคะ ก็เปิดได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ หมุดตำแหน่งเนี่ยเวลาเขาเปิดนะคะ เนี่ยเขาก็จะดันปึ้งออกมาอย่างนี้นะคะ เรามาดูใบเขา Tacforce นะคะ ตัวนี้ก็มีทั้งใบเรียบทั้ง serrate เหมือนกันนะคะ ดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยว ตำแหน่งนี้เป็นดีไซน์เฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำคมมาให้นะคะ คมมีด้านเดียวนะคะ มีทั้งใบเรียบแล้วก็ serrate มาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ความยาวรวมอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ใบเขาอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ด้ามเขาทำมาอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ Tactical เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามีดเป็นมีด Tactical นะคะ Stainless Steel นะคะ USA Design นะคะ นี่ค่ะ ฟึบฟึบฟึบนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่ถามหามีดพับอยู่นะคะ ต้องรีบเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ต้องรีบจองเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่า 1 เล่มในที่นี้นะคะ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ว่างเพียงแค่ 2 เล่มนี้เท่านั้นนะคะ กับมีดพับนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Survivalthailand ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวกางใบโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเพื่อเป็นการเป็นเบสในการตัดสินใจนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งจองเข้ามาได้นะคะที่ Line @survivalthailand นะคะ และติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube Survivalthailand นะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆ จะให้วางแบบไหนก็ได้เลยค่ะ นี่เรียงกันให้ชัดๆ ให้ดูกันชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเสมอมานะคะ สนใจเล่มไหนนะคะ อย่าลืมรีบทักเข้ามากันที่ Line @survivalthailand นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ